AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
โรคที่สร้างปัญหากับอุตสาหกรรมกุ้งของเราต่อเนื่อง และสร้างความเสียหายจริงๆ ก็มีอยู่แค่2โรคแหละ โรคเกิดจากไวรัสกับโรคแบคทีเรีย นะฮะทีนี้ไล่มาดูอันแรกความเสี่ยงจากโรคไวรัสก่อน นะฮะการติดเชื้อแล้วถ้าเรามาดูว่าโรคไวรัสมันเข้ามาในบ่อเราเข้ามาในฟาร์มเราได้ยังไงบ้าง อันแรกติดเชื้อผ่านพ่อแม่พันธุ์ อันที่2ติดเชื้อผ่านทางน้ำสัตว์พาหะที่ปนเปื้อนอยู่ในบ่อเห็นไหม2อย่างเอง ง่ายควบคุม2ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องโรคไวรัสแล้วมี เกษตรกรเคยถามผมอาจารย์ไหนว่ากุ้งขาวเวนาไมพ่อแม่พันธุ์ปรับปรุงพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ให้ปลอดโรคทำไม โรคดวงขาวมันยังมีมาตลอดอันแรกเราบอกว่าเราต้องลดการปนเปื้อนต้องไม่ให้มีไวรัสปนเปื้อนในพ่อแม่พันธุ์ในลูกกุ้ง แต่มันมีข้อจำกัดในการตรวจการปนเปื้อนในพ่อแม่พันธุ์และลูกกุ้งด้วย ข้อจำกัดคืออะไร ถ้าพ่อแม่พันธุ์แข็งแรงมีเชื้อไวรัสอยู่ เชื้อไวรัสแฝงนะไม่แสดงออกนะฮะโดยเฉพาะดวงขาวเนี่ยผมเป็นนักไวรัสวิทยา พอเจอไวรัสดวงขาวผมว่าโอ้โหนี่สุดยอดสนุกมากเพราะมันมีศักยภาพสูงมากถ้าเรารู้นะพันธุกรรมของมันและ ขนาดของจีโนมของมันเนี่ยใหญ่มากๆใหญ่กว่าไวรัสชนิดอื่นมันสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับ สิ่งแวดล้อมเข้ากับสัตว์พาหะอื่นๆต่างๆได้ถ้ากุ้งที่แข็งแรงมันเข้าไปปุ๊บมันแฝงอยู่มันไม่แสดงออกกุ้งที่แข็งแรงระบบภูมิคุ้มกันมันก็จะวิ่งไล่ตรวจหาเชื้อไวรัสเชื้อไวรัสดวงขาวรู้ช่วงนี้กุ้งแข็งแรงแฝง ไม่เพิ่มจำนวนพอไม่เพิ่มจำนวนเราตรวจไม่ได้ พอเมื่อไหร่ภูมิคุ้มกันตกตรวจเจอ เห็นไหมเราจริงๆเราเจอปัญหานี้ตั้งแต่กุ้งกุลาดำก็ตรวจลูกกุ้งตรวจอะไรทั้งหลายด้วย PCR สุดท้ายไม่เห็นเป็นไรเลยไม่เจอแต่พอฤดูกาลที่อากาศแปรปรวนเมื่อไหร่ กุ้งในบ่อเราตายทุกทีเพราะเชื้อไวรัสมันแฝงอยู่ นะฮะไม่แสดงออก ตรวจไม่เจอไม่ใช่ไปโทษว่าโรงเพาะฟักเขาไม่ตรวจนะฮะ เขาตรวจแต่ตรวจไม่เจอโดยเฉพาะเครื่องมือที่เราใช้ตรวจทุกวันนี้ นะฮะที่ ตรวจกันทั่วไปเนี่ยตรวจไม่เจอยกเว้นบางโรงเพาะฟักจริงๆที่มีนะตรวจละเอียดเลยเป็น qPCR นะครับดูออกมาเป็นก๊อปปี้เลยว่ามีกี่ตัวของไวรัสปนเปื้อนนะฮะอันที่2ระยะที่เหมาะสมในการตรวจลูกกุ้งเมื่อกี้เราคุยเรื่องพ่อแม่พันธุ์ไปแล้วถ้าพ่อแม่พันธุ์แข็งแรง นะฮะไวรัสแฝงตรวจไม่เจอติดเชื้อแต่ไม่แสดงออกพอมันไม่แสดงออกมันให้ลูกกุ้งลูกกุ้ง มีโอกาสติดเชื้อแต่ติดในปริมาณน้อยพอติดในปริมาณน้อย นะฮะประเด็นปัญหาของลูกกุ้งคืออะไร ไวรัสเวลามันติดเชื้อใน สัตว์น้ำมันจะเข้าไปเกาะในเซลล์ที่จำเพาะกับมันที่มีตัวรับ ไวรัส แต่พอเราตรวจลูกกุ้ง ลูกกุ้งระยะเล็กๆอวัยวะบางอวัยวะยังไม่พัฒนานะ พอไม่พัฒนาไวรัสที่ไปเกาะมันไม่ได้เข้าไปในตัวเซลล์ที่มัน เหมาะสมกับมันมันก็เกาะติดอยู่แต่ไม่เพิ่มจำนวนพอไม่เพิ่มจำนวนเราตรวจไม่เจอนะ ถามว่าแล้วระยะที่เหมาะสมจริงๆในการตรวจ คือเมื่อไหร่ PL10 PL12 เหงือกพัฒนาละ แต่ถามว่าเวลาเราตรวจลูกกุ้งลูกกุ้งที่จะมาจากฟาร์มเราเราปล่อย PL10 PL12 ถามว่าเขาจะต้องตรวจเมื่อไหร่ เพื่อให้ได้ผลก่อนที่จะเอามาส่งเรา PL10 เขาก็ตรวจ PL3 PL4 PL5 ซึ่งเนื้อเยื่อบางส่วนมันยังไม่พัฒนา ถ้ามีไวรัสปนเปื้อนตรวจไม่เจอ เห็นปะนี่คืออีกส่วนหนึ่งละนี่ไม่นับว่าเราปล่อยกุ้งทิ้งเป็นล้านตัวแต่เราสุ่มมาตรวจได้แค่หลักสิบหลักร้อย เห็นไหมมันไม่ใช่เป็นตัวแทนนะฮะนี่คือข้อด้อยนะฮะแล้วศักยภาพในการตรวจปริมาณไวรัสโดยเครื่องที่ตรวจกันทั่วไปเนี่ยนะฮะก็คือตรวจ PCR มันต้องตรวจได้คือมีไวรัสมากกว่า10ก๊อปปี้ต่อครั้งที่เราตรวจในเนื้อเยื่อที่เราเอาไปตรวจ ถ้ามันได้มีไวรัสปนเปื้อนอยู่ต่ำกว่า10ก๊อปปี้ตรวจไม่เจอ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสความเสี่ยงแฝงอยู่ นะครับอีกส่วนหนึ่งคือ การปนเปื้อนในน้ำและสัตว์พาหะ นะฮะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องทรีตน้ำและสัตว์พาหะไม่ให้มันมีอยู่ในบ่อก่อนการเลี้ยงแต่ถามว่าทุกวันนี้เรากลัวอะไรเรามีโรค EMS เรากลัว EHP เชื้อราเพราะฉะนั้น บ่อเราทำระบบที่ต้องระบายของเสียออก พอมีการระบายของเสียออกสุดท้ายเราต้องเติมน้ำเข้าไปพอมีการระบายของเสียแล้วต้องเติมน้ำออกเป็นประจำเราไม่สามารถบำบัดน้ำให้เต็มที่ได้ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำเพราะอะไรถ้า ลงทุนบำบัดน้ำเยอะมากต้นทุนการเลี้ยงสูงไม่คุ้มทุนอีกเพราะราคากุ้งมันเป็นแบบนี้เห็นแล้วยังนี่ก็คือข้อจุดอ่อนความเสี่ยงที่มันมีผลกระทบว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีเชื้อ ไวรัสปนเปื้อนเข้ามาในบ่อเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงว่าจุดควบคุมวิกฤตที่เราจะต้องกำหนดเพื่อป้องกันโรคไวรัสนะฮะควรมีอะไรบ้างอันแรกเลยฤดูกาลที่เหมาะสม ต้องหยุดเลี้ยงถ้าฤดูกาลไม่เหมาะสม โดยเฉพาะถ้ากลัวไวรัสดวงขาว ช่วงที่ไม่เหมาะสมช่วงปลายปีเนี่ยมรสุมที่อากาศแปรปรวนกุ้งภูมิคุ้มกันลดลงเนี่ยต้องห้ามเลี้ยง ต้องห้ามเลี้ยงกันหมดนะเพราะอะไร สุดท้ายถ้าเลี้ยงแล้วปล่อยให้มีไวรัสหลุดเข้ามาในฟาร์ม แล้ว ราคากุ้งเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้ารอบนี้ติดเชื้อรอบหน้าที่เราจะเลี้ยง เราจะต้องเสียตังค์เคลียร์บ่ออีกนะและที่ซวยคืออะไร พอทุกคนบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ราคาดี เสี่ยงลงสักบ่อสองบ่อแต่ถ้ามันติดเชื้อ ปล่อยน้ำออกไปมันก็ปนไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมบ่อข้างๆเฮ้ยเสี่ยงไว้ลงอีกสักบ่อสองบ่อดูดน้ำเข้าไปที่น้ำไม่พอติดเชื้อสุดท้ายรอบที่เราควรจะเลี้ยงได้กันทั้งหมด เลี้ยงไม่ได้เพราะเราต่อเชื้อไวรัส แทนที่มันจะระบาดเฉพาะช่วงฤดูกาลของมันทีนี้มันระบาดทั้งปีเพราะอะไรเพราะเราจัดการเราไม่ระมัดระวังเราไปเลี้ยงในฤดูที่มีไวรัสระบาดมีนะสายพันธุ์ทนไวรัสดวงขาวที่เอกวาดอร์ใช้เพื่อนผมเป็นคนทำเขาบอกว่า ทุกช่วงหลังเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อัตรารอดหลังจากโดนไวรัสเต็มๆเนี่ยก็รอดประมาณ 70% ได้นะ 70-80% แต่มันจะไม่ถูกจริตกับบ้านเราเพราะมันโตช้ามากเขาใช้วิธีให้อาหารคุณภาพดีและเลี้ยงบางมาก ก็เลยโตได้ในระดับที่พอใจไม่เสียหายนะครับ ทีนี้มาดูสิ่งที่สำคัญเลยถ้าป้องกันโรคถ้าเราพูดถึงป้องกันความเสี่ยงให้สูงที่สุดต้องเลี้ยงระบบปิดระบบปิดแบบไหนถ้าเรามี2บ่อเลี้ยงบ่อเดียวอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อทรีทเมนต์และบ่อพักน้ำ ตอนเริ่มต้นทรีตน้ำทั้ง2บ่อเหมือนกันแล้วระหว่างการเลี้ยงห้ามเอาน้ำจากที่อื่นเข้าถ่ายน้ำไปมาระหว่างบ่อเลี้ยงกับบ่อพัก นี่คือวิธีระบบปิดสูงสุดที่ป้องกันทุกความเสี่ยงเราต้องไปคำนึงดูนะว่าจะทำอย่างนี้ได้ไหมทุกวันนี้นะต้องพิจารณาว่าเรามีหลายบ่อแต่ทุกวันนี้ที่จะได้กำไรไม่ใช่จำเป็นต้องเลี้ยงทุกบ่อแล้วนะ ฮะเราต้องเลี้ยงโดยที่เราบ่อที่เราเลี้ยงต้องไม่เสียหาย แล้วต้องได้ไซส์ที่เหมาะสม นะฮะมันถึงจะได้ตังค์ นะไม่ต้องเลี้ยงเอาตันแล้ว ฟาร์มที่เลี้ยงบ่อที่เลี้ยงนะฮะในช่วงที่มีไวรัสระบาดจำเป็นจะต้องใช้ระบบ Biosecure อย่างเต็มที่ลูกกุ้งก็ต้องตรวจเชื้อไวรัสสำคัญเมื่อกี้เราอาจจะงงว่าอาจารย์บอกว่าเฮ้ยถึงตรวจไปมันก็อาจจะมีเชื้อไวรัสปนเปื้อนมันไม่ต้องตรวจก็ได้ไม่ใช่ เราต้องลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดอะไรที่ทำได้ต้องทำ แต่ถ้ามันนอกเหนือจากที่เราทำไม่ได้แล้วเนี่ยถ้ามันจะซวยว่าตัวที่เราสุ่มออกมามันไม่ใช่เป็นตัวแทนอันนั้นก็ถือว่าความซวยของเราแต่เราได้ทำของเราเต็มที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจนะครับเพื่อควบคุมโรคไวรัสนะฮะถ้าทำตามนี้ทั้งหมดนะเชื้อไวรัสเราควบคุมได้